โอ้โห เสียงเกมดังเกิน เสียง
วันนี้นะครับผมจะมาขอพาผมจะมาพา cast เกมนะครับ
อย่าเจ็บ
ตอนนี้ แล้วผมก็จะมาพาแบบเล่นเกมครับเดี๋ยวผมจะมาพาแบบดูครับว่า อันนี้ครับมันเล่นยังไงนะครับ Blox Fruits เนี่ยครับ อย่างแรกก็คือเก็บเวลนะครับ อย่างที่สองก็คืออัพค่าพลังนะครับ
ผมยังไม่ได้อ่านหน้าจอ
อะไรนะ
ยังไม่ได้อ่านหน้าจอ
โอ้ โอ้ย บ้า ซี พี ดี ตัวเลย ซี พี ดี ซี พี ดี ตัวอะไรคุณเป็นตัวอะไร ผมรู้แล้วว่า ดูคุณก้าวดิ
ตีกำดัก
แสงแทบไม่เห็นด้วยซ้ำอ่ะ
สาหร่าย แล้วทำไงอ่ะถึงจะทำวิดีโอได้
ติดกับพยาบาล
ก็เนี่ยที่ผมบอก อ่ะอันนี้คืออ่านหน้าจออยู่เห็นปะ
เหรอแต่ไม่ได้เปิดไมค์
เลือดล้นรัว
เปิดเปิด
เอาไหม
เอา
เอาไหม เอา
เอามาแค่แผ่นเดียวนะ
แผ่นเดียวครับ
กินอะไรกันนะแบ่งมั่ง
เอาเอา
เพื่อความยุติธรรมเหรอ เป่ายิงฉุบ